กฎของธรรมชาติ มีอยู่แล้วตายตัว พระพุทธองค์ตรัสว่าไม่ว่าตถาคต จะตรัสรู้หรือไม่ตรัสรู้ กฎของธรรมชาติกฎของพระธรรมก็มีอยู่ ธรรมะนั้นตั้งอยู่ กฎแห่งความไม่เที่ยง เรียกว่าไตรลักษณ์เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน มีอยู่แล้วในโลกใบนี้ แต่องค์พระศาสดาใช้เวลาอันยาวนานภาคเพียร ค้นพบตรัสรู้พระธรรม แล้วนำมาบอกเราทั้งหลาย ให้ลงมือเพียรกระทำด้วยความเมตตา อย่างบริสุทธิ์ พระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดพระปัญญาคุณพระเมตตาธิคุณ ไม่มีที่สิ้นสุด แก่พุทธบริษัทถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วทั้งสามโลก เมื่อพระองค์ค้นพบนำมาบอกกล่าว เราก็เพียรกระทำตามทางสายกลางอย่างเรียบง่าย แต่ถ้าหากพระพุทธองค์ยัง ไม่ค้นพบโลกบางใบ ว่างจากพระพุทธเจ้ากฎแห่งนี้ก็มีอยู่ สุญญกัปก็มีนะ โลกที่ว่างจากพระพุทธเจ้าก็มีน่ากลัวที่สุดแต่ถึงพระพุทธองค์ยังไม่ตรัสรู้ กฎอันนี้ก็มีอยู่ มันเป็นกฎของธรรมชาติเป็นกฎของการกระทำพุทธบริษัททั้งหลาย สมมติว่าเรา ขว้างปิงปองเข้ากำแพง เราขว้างไปเบาๆมันก็จะกระเด้งออกมาเบาๆขว้างไปเต็มแรงเต็มร้อย กฎแห่งการสะท้อนกลับมันก็จะกลับมาเต็มร้อย ใช่หรือไม่กฎอันนี้ จิตใจเราก็เหมือนกัน แต่ละท่านแต่ละ บุคคลเนี่ยคือกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน พระศาสดาจึงให้มีการสำรวมจิต ในแต่ละวัน เราจะสะท้อนจิตของเราเนี่ย ไปหาบุคคลในรอบข้างสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาทั้งหมด คือกระทำสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมเป็นของเรานั่นคือกรรม กรรมนี่เป็นกลางๆแต่ผู้ที่ฝึกจิตดีแล้ว ผู้ที่พัฒนาจิตใจดีแล้วจะเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนที่มีอานุภาพมาก ตามระดับของคุณธรรมพระอริยเจ้า ชั้นนั้นชั้นนี้หรือผู้ได้ฌาน ก็มีการสะท้อนกลับที่มากมายที่สุด สมมุติว่าเราจะสะท้อนสิ่งดีน้อมบูชาแด่ผู้ที่มีศีลมีธรรมผู้มีสมาธิหรือพระคุณเจ้าพระอริยเจ้า ให้ทานหนึ่งครั้งก็จะสะท้อนมาหาเรา เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนหาประมาณไม่ได้ ตรงกันข้ามพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเรา สะท้อนสิ่งที่ไม่ดีเข้าไป เฟี้ยงปิงปองเข้าไปในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งนั้นก็จะย้อนกลับมาตามอานุภาพนั้นๆเช่นเดียวกัน สิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่า ดังนั้นในแต่ละวันนี้จึงให้สำรวมจิต อย่าส่งจิต ที่เป็นจิตลบออกไปรอบข้าง คือการตำหนิตีต้อง ตำหนิผู้มีศีลห้า ก็จะเกิดบาป ร้อยเท่าพันเท่า ศีลแปด หมื่นเท่า ศีลสิบ ศีลสองเจ็ด แสนเท่าล้านเท่า เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อันตรายมาก อันนี้คือกฎธรรมชาติที่มีการสะท้อนย้อนกลับ ดังนั้นพระคุณเจ้าผู้ได้เพียรปฏิบัติ จะมีการสำรวมจิตอย่างยิ่ง ในคำกล่าวที่ว่าจิตส่งออกนอกเป็นสมุทัย ใช่ที่สุด นั่นคือจิตลบ จิตที่เป็นอกุศล ส่งออกไปตำหนิติต้องบุคคลนั้นบุคคลนี้ หรือถ้าเราเผลอมีความเพลิดเพลิน ไปตำหนิติต้องผู้ที่มีศีลมีธรรม เราก็จะเกิดบาปในทางจิตโดยที่ไม่รู้ตัว เกิดมากด้วย ทางวาจาด้วยเพราะพูดออกไป พูดเรื่องคนอื่น ตำหนิติต้องคนอื่นนี่มันเพลิดเพลินนะ กิเลสเขาก็มี ลูกน้อง มีบริวารเหมือนกัน พูดได้ทั้งวัน การล่วงเกินคนอื่นมันก็เป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งของบุคคลที่รู้เท่าเอาไม่ทันจิตตนเอง เรียกว่าสร้างบาปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นั้นดังนั้นเราจะได้เห็น บุคคลผู้ ล่วงเกินกันเป็นปกติและเป็นความเพลิดเพลินอันตราย ผู้ปฏิบัติทั้งหลายพุทธบริษัทจงสำรวมจิต เมื่อทราบว่ากฎแห่งการส่งออกรอบข้างเป็นการสะท้อนทั้งหมด ท่านทั้งหลาย ก็จงสะท้อนสิ่งที่ดีตั้งจิตให้ดี การคิดการพูดการลงมือกระทำแม้แต่สายตาที่มอง ก็จงมองด้วยความเมตตา จงส่งกระแสที่ดีสัญญาณที่ดีออกไปรอบข้าง ยังไงก็ไม่ขาดทุน แม้บุคคลนั้นเสมอเราเราก็ได้ทุนคือความดี แต่ถ้าบุคคลนั้นเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ปฏิบัติถึงศีลถึงธรรมเป็นผู้ได้ฌานได้สมาธิ กำไรจะเกิดขึ้นแก่เรามหาศาล เราจะได้ความดีที่ตอบกลับเป็นซุปเปอร์ทวีคูณ ดังนั้นน่ากลัวที่สุดแค่ดูข่าวบาปก็เกิดแล้ว ถ้าเราไม่สำรวมจิตนะ ข่าวข่าวต่างๆทำให้จิตวุ่นวาย สิ่งที่เห็น อาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ ความจริงอาจจะเป็นอย่างหนึ่ง เราอาจจะหลงกลทำหลงกลในข่าวข่าวนั้น แล้วใส่เจตนาเข้าไปตำหนิตีต้องท่าน ดังนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความเมตตาต่อศิษย์ต่อเพื่อนสัทธมิกนี่ เมื่อมีสิ่งใดไม่ดี เมื่อศิษย์ทั้งหลายมาเล่ามากล่าวด้วยความเพลิดเพลินจะเป็นบาปเป็นกรรม ท่านจะ สกัดจะบอกกล่าวจะยับยั้ง ทีนี้ลำพังศิษย์ผู้ไม่ปฏิบัติ ก็คิดว่าครูบาอาจารย์นี้เบรกเรา ไม่ตามใจเรา ไปขัดใจขัดความเพลิดเพลิน จะมาเล่าอะไรเพลินๆให้ฟังสักหน่อยกลับมาขัดใจ แท้จริงแล้วท่านเมตตา ท่านมีสติท่านมีธรรมะ เห็นว่าจะเกิดบาปเกิดอกุศลท่านเลยเบรกเลยบอก ดังนั้นเมื่อครูบาอาจารย์มาเบรกมาบอกเราแล้ว ก็จงเบรกจิตเบรกใจตัวเอง บอกจิตบอกใจตัวเองด้วย ว่ากฎของการสะท้อนนี้ มันจะมีการย้อนกลับทุกอย่างเลย นั่นคือทำกรรมสิ่งใด เราย่อมได้รับผลนั้นๆอย่างแน่นอน ไม่มีใครทำให้ แล้วจะมาอุทธรณ์ทำไมไม่ดีขึ้น ดูตัวเอง มีเบรกประจำใจไหม มีสติไหม นะเห็นศิษย์หลายคนนะ มาเล่ามากล่าว ไปหาครูบาอาจารย์เราต้องสำรวมนะ คือการเข้าวัดนี่ไม่ใช่ทำบุญอย่างเดียว เราต้องเข้าไปน้อมเอาพระธรรม จากครูบาอาจารย์ที่ท่านมีการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วมาพัฒนาใจโดยการวางอัตตาตัวตน แต่ส่วนมาก มาแล้วมีอัตตาตัวตน มาแล้วไม่น้อมเอาพระธรรมจากท่าน กับเอาอัตตาตัวตน มาให้ท่านกระทำตามใจเรา อันนี้ผิดมาก ท่านจะไม่พบกับความเจริญ ทำบุญเยอะก็จริง ดังนั้นการเข้าวัดนี่ คือเข้าไปน้อมเอาพระธรรม เข้าไปละอัตตาตัวตน กล้าที่จะสละอัตตาตัวตน เป็นคนธรรมดา เคารพท่าน คู่สนทนาเมื่อไปกราบครูบาอาจารย์หรือไปหาผู้ใหญ่หรือหาเพื่อนก็แล้วแต่ ถ้าไปต้องตั้งใจไปกราบท่านแล้ว นอบน้อมเคารพเลื่อมใส เงี่ยหูฟังตั้งใจฟังท่านจะพูดอะไร แต่ตอนนี้ไปแล้ว เริ่มจะไม่ไม่กราบครูบาอาจารย์ หรือกราบก็กราบสักแต่ว่ากราบ แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ หันข้างให้ท่าน หันหลังให้ท่าน คิดอยากพูดก็พูดมา พูดเสร็จก็ดูโทรศัพท์ต่อไป ครูบาอาจารย์ท่านก็ดู อ๋อ ไม่ได้มาตั้งใจเอาพระธรรมจากเรา ปรุงแต่งสิ่งใดขึ้นก็พูดออกมา นั่นนั้นคือกฎสะท้อนทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ลงมือกระทำต่อครูบาอาจารย์ด้วยความนอบน้อมตั้งใจรับเอากระแสพระธรรม ท่านทั้งหลายก็จะมีแต่ความเจริญ ได้ ได้ธรรมะไปจัดสรรในทางโลกไปเจริญในจิตในใจ อันนี้คือการเข้าวัด อันนี้คือหลัก กฎของการกระทำ จำไว้ว่าบุคคลรอบข้างคือกระจกสะท้อน ของเราทั้งหมด แม้แต่ตัวเราเอง คิดสิ่งใดไปในจิตในใจก็เป็นการฝังข้อมูล ฝังชิปลงไป ข้อมูลนั้นชิปนั้น จะเป็น ข้อมูลที่ดีเป็นบุญกุศลหรือเปล่า หากเป็นข้อมูลดีท่านก็จะเจริญด้วยความดี ออกดอกออกผลเป็นกุศลบารมีเพียรถึงการมีสติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงถ้าหากเป็นข้อมูลลบเป็นสิ่งที่เป็นบาปอกุศล มันก็จะออกดอกออกผลเพียบแปร่ด้วยทุกข์ตลอดกาลนาน ดูจิตดูใจของตัวเองวันนี้ครูบาอาจารย์มีความเมตตาเป็นล้นพ้นต่อศิษยานุศิษย์พุทธบริษัททั้งหลายจึงได้มาบอกกล่าวด้วยความเมตตา ถ้าหากสิ่งที่กล่าวไปแล้วสิ่งใด ขัดอกขัดใจก็ขอขมาอาภัย แต่ว่าในใจของครูบาอาจารย์แล้ว มีแต่ความเมตตาปรารถนาจะให้ศิษย์ทั้งหลายได้มีสติ ระลึกรู้ กิริยาจิตความคิดแห่งตนในการส่งออกเรียกว่าการลงมือกระทำ ถ้าหากศิษย์ทั้งหลาย น้อมจิตน้อมใจ ไปแก้ไขตนเอง ผู้ที่บอกดังการชี้ขุมทรัพย์ ดังนั้นเมื่อเห็นทรัพย์แล้วก็จงลงมือเพียรกระทำในทรัพย์นั้น ปฏิบัติท่านทั้งหลายก็จะเป็นผู้ที่มีความเจริญ เปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขตนเอง ด้วยกระแสพระธรรมแห่งองค์พระศาสดา ด้วยกระแสแห่งผู้ที่เจริญอย่างที่สุดแล้วคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบอกกล่าวพระคุณเจ้าทั้งหลายเป็นแบบอย่างดังนั้น จึงให้พุทธบริษัททั้งหลาย ปลื้มอกปลื้มใจในการเป็นชาวพุทธ ตั้งอกตั้งใจในการลงมือเพียรกระทำ น้อมนำกายจิตชีวิตนี้ให้ถึงความเจริญทุกเมื่อ เจริญด้วยกายวาจาใจ เจริญทางโลกเจริญทางธรรม สำเร็จทางโลกสำเร็จทางธรรมทุกท่านทุกตนทุกคนจงทุกประการเทอญ